สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพทั่วๆไปนะคะ ของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นของคนราศีธนูค่ะ ชาวธนูก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหกพฤศ อ่า สิบหก ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีธนูนะคะ กับการแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ขออภัยกับความล่าช้าเนื่องจากว่าติดภารกิจในเรื่องของงานค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะ ก็ลงตัวแล้วถึงจะมีเวลามา record คลิปวิดีโอให้นะคะ ขออภัยส่วนนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะของคนราศีธนูนะคะ ชาวธนูลัคนาลัคนาธนูค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ต่างๆ จะลงเอยยังไงนะคะ ภาพรวมทั่วไปรวมไปถึงในเรื่องสุขภาพด้วยเนาะนะคะ มาสักครู่หนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ของคนราศีธนู มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ผ่านมาครึ่งปีนะคะ พวกเราแข็งแกร่งกันมากนะคะ แล้วเราก็จะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปร่วมกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และหวังว่าการทำนายดวงก็จะเป็นไกด์ไลน์ เป็นกำลังใจเป็นทางออกให้กับคุณและหลายคนที่เผชิญกับความทุกข์อยู่นะคะ สักครู่หนึ่งนะ วันนี้ใช้ไพ่ After Tarot นะคะ สำหรับนี้มาใช้ในการทำนาย ดูกันนะคะ ของคนราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ใบแรกของคุณไพ่ The World นะคะ สามดาบก่อนที่จะเจอ The World เป็นไงคะ พังมากจากที่รัก ลุงลังเหลือเกินชีวิตของคุณนะคะ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ไพ่ The Empress สองเหรียญ Queen of Swords สองถ้วย Two of Cups นะคะ King of Swords นะคะ ไพ่ The Hermit แล้วก็ Outcome เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ของคนราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เผชิญกับความยุ่งยากของชีวิตความเลวร้ายความย่ำแย่มาเหมือนกัน หัวใจของคุณมันมีบาดแผลหรือใครสักคนหนึ่งเข้ามานะคะ แสวงผลประโยชน์กับคนราศีธนู แล้วฝากแผลใจเอาไว้อย่างมาก มรสุมของชีวิตนะคะ วุ่นวายประเดประดังเข้ามาหมดเลย ความเป็นสามดาบเลขสามนะคะ รักสามเศร้า การเผชิญกับความเขาเรียกว่าความพังหรือคนที่เข้ามาแล้วฝากแผลใจไว้ให้กับคุณเยอะเหลือเกิน เกิดจากความไว้ใจเกินจันกันจนเกินไปนะคะ ความเป็นไพ่หัวใจมีผ้าพันแผลอยู่ อันนี้เป็น After Tarot เพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาคต่อของ Rider Waite นะคะ นี้ในสำรับเนี้ยนะคะ เหมือนคุณกำลังถอนดาบออกมาจากใจของคุณ สิ่งใดที่มันทำลายมีผลมันมีผลกระทบกับจิตใจของคุณ คุณจะเคลียร์มัน แล้วเอาผ้าพันแผลไว้ปิดให้มันสนิทนะคะ อยู่ในช่วงของการ healing ร่างกายและจิตใจของตัวเอง เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่การรับวันใหม่ การเริ่มต้น chapter ใหม่ของชีวิตของคุณนะคะไพ่ The World ขึ้นมา The World คือการอ่า สมหวังสำเร็จนะคะ มีความสุขแบบบริบูรณ์มากๆ The World คือคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากที่คุณผ่านพ้นทุกๆ อุปสรรคได้แล้ว คุณจะได้รับของขวัญจากพระเจ้า จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลทั้งหลาย เป็นในรูปแบบของความร่ำรวย ความสงบสุขของชีวิตนะคะ ในเรื่องของการเงินเข้ามาแทนที่ The World ใบนี้นะคะ ขอให้คุณยึดมั่นถือมันเอาไว้ มองเอาไว้นะคะ เพ่งเล็งไว้ มันจะเป็นของคุณแล้วเร็วๆวันนี้นะคะ The World นั่นหมายถึงว่าคุณได้เผชิญกับวิบากกรรม ทุกสิ่งทุกอย่าง การโดนฉ้อโกง คน ไม่หวังดีกับคุณนะคะ คนที่ทำร้ายหัวใจของคุณมาตลอด จนทำให้คุณเกิดความเสียความรู้สึก ตัวนี้นะคะ คุณกำลังจะถึงฝั่งแล้ว กำลังจะ success ประสบความสำเร็จแล้ว อย่างที่ย้ำให้ว่าปรารถนาสิ่งใด คุณจะได้สิ่งนั้น คุณจะอยู่ในจุดที่ปลอดภัยของชีวิตมากๆนะคะ มองย้อนกลับเรื่องราวในอดีตบ้าง คุณเป็นคนที่ใจดีมากนะคะ ถ้าใครทำอะไรกับคุณสักหน่อยนิดนึงนะคะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้ คุณจะรู้สึกว่ามีมีบุญคุณกับเขาเหลือเกิน หรือว่าเป็นหนี้บุญคุณกันเหลือเกิน อ่า คุณจะเป็นคนที่ซาบซึ้งในสิ่งที่คนอื่นหยิบยื่นให้นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับคนราศีธนูลัคนาลัคนาธนู เพราะคุณเป็นคนที่มีความกตัญญู เป็นคนที่ซึ้งกับน้ำใจของคนอื่นมากๆ จิตใจดีนะคะ แต่ว่าความจิตใจดีของคุณ ความอ่อนโยน ความเรียบง่ายของคุณนะคะ ความอะไรก็ได้อะ มันทำให้มีคนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ฉาบฉวยผลประโยชน์กับคุณ อยู่บ่อยๆ ครั้งนะคะ ถามว่าเข็ดไหมก็ไม่เข็ดนะ ยังเป็นคนใจดีเหมือนเดิมนะคะ ใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือ รักในความสบายนะคะ รักในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ คุณได้รับบทเรียนอะไรมากมายนะ ของคนราศีธนู มันทำให้คุณนะคะเหมือนได้ตกผนึกทางความคิดของตัวเอง ว่าได้เวลาที่คุณจะรักตัวเอง รักในศักดิ์ศรีของตัวเอง หรือว่าสร้างกรอบแห่งความ ปลอดภัยให้กับตัวเองบ้าง จากที่เคยใจดีมากๆ เห็นไหมมีแต่คนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์บางที รู้ตัวก็เลือกที่จะไม่พูด ใช้คำว่าไม่เป็นไรบ่อยๆ ไม่เป็นไรบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วข้างบน เป็นไงคะ คุณจะเคี่ยวมาก คุณจะนิ่ง คุณจะมีสติ คุณจะไตร่ตรองทุกๆ คนที่เข้ามา คุณจะคัดกรองทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คำพูดของคุณมันอาจจะดุดันดูเกรี้ยวกราดขึ้น เพื่อเป็นการโปรเทคตัวเอง เพราะว่า คุณเจ็บมามากพอแล้ว คุณเรียนรู้มากพอแล้วนะคะ แล้วก็ในความเป็นไพ่ The Hermit คือการอยู่กับตัวเอง นะคะ ทบทวนหาคำตอบอะไรเงียบๆอยู่กับตัวเองสักพัก เหนื่อยล้ากับการเผชิญต้องกับปัญหานะคะ สิ่งที่คุณต่อสู้มาอย่างยาวนาน คุณมีความแข็งแกร่งมากมายเลยนะคะ ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง มีทั้งอำนาจบารมี มีทั้งความขยันทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ขาดคือคนที่เข้าใจ คนที่จะมาแบ่งเบาทุกๆความรู้สึกมา support คุณนะคะ หวังสิ่งไหนคุณจะได้สิ่งนั้น พึงปรารถนามาก คุณจะได้ พลังของคุณมันจะเป็นลักษณะของการดึงดูดบุคคลที่พึงปรารถนาเข้ามาอยู่ในชีวิตใครที่ไม่พึงปรารถนาจะถูกแบบเขาเรียกว่าเตะออกไปนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเตะออกไปให้หมดเลยนะคะให้เหลือแต่ความสุขความสงบหรือว่าคนที่เข้ามาแล้วให้คุณสร้างความร่ำรวยสร้างสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆให้กับคนราศีธนูลัคนาธนูนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรมีสติเยอะๆยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีศีลธรรมนะคะมันเปรียบเสมือนเหตุการณ์ที่มาลองใจคุณว่าคุณจะผ่านพ้นทุกๆอุปสรรคมันไปได้ไหมจะผ่านไปด้วยการใช้ศีลธรรมนำทางไหมถ้าคุณทำได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมจัดสรรในสิ่งที่มันคู่ควรให้กับคุณแน่นอนนะคะในชีวิตเรามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นนะคะขอให้มีมุมมองแบบ ทุกอย่างตามความเป็นจริงอย่าเพ้อมากนะคะอย่าคิดเข้าข้างตัวเองมากเกินไปหรือว่าอย่าไว้ใจใครมากเกินไปเพราะสุดท้ายแล้วเขาจะฝากแผลใจไว้ให้คุณนะคะ ในเรื่องของการงานของคนราศีธนูบ้างนะคะชาวธนูค่ะในส่วนของการงานของคุณนะคะ คุณผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะแต่คุณเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองได้เก่งมากหรือว่าให้กำลังใจกับคนรอบข้าง support คนรอบข้างได้เยอะมากๆคุณอาจจะดูเป็นแม่พระในสายตาของคนอื่นเป็น expert หรือเป็นคนที่ใจดีคอยให้คำแนะนำปรึกษาใครอยู่ด้วยกับคุณนะเขาจะรู้สึกว่าคุณอบอุ่นนะคะแล้วสองเหรียญ ลักษณะของการทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันหรืออยู่ในช่วงของการปรับปรุงระบบแผนงานเพื่อพัฒนาให้มันสู่ความรุ่งเรืองให้ความโดดเด่นความทันสมัยความหรูหราหรือว่าให้อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณพอใจมากแต่ปัญหาเป็นไงคุณกำลังเฟ้นหาบุคลากรเฟ้นหาลูกน้องเฟ้นหาคนมา support งานคุณเป็นคนช่างเลือกพิถีพิถันกับเรื่องงานมากแต่ลืมพิถีพิถันในเรื่องของความรักนะของคนราศีธนูเนี่ยนะคะและเรื่องงานที่คุณละเอียดที่สุดเลยนะคะงานด้านศิลปะการออกแบบเรื่องอาหารอะไรต่างๆคุณใส่ใจทุกอย่างที่คุณลงมือทำแล้วเหมือนคุณกำลังกำกับงานงานนั้นเองด้วยนะคะนั้นกำลังเฟ้นหาอยู่คนแล้วคนเล่าก็ไม่ถูกใจเนาะลูกน้องนะคะช่วงนี้ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมคุณค่อนข้างสับสนกับจุดยืนของตัวเองนะคะไพ่สามดาบกับสองเหรียญสับสนกับจุดที่ตัวเองยืนอยู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกำลังหาทางที่ใช่ของตัวเองสุดท้ายคุณจะค้นพบสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะคะหลังจากที่ค้นหามาอย่างยาวนานคุณจะรู้ว่าจิตวิญญาณของคุณมันเหมาะกับอะไรคุณเกิดมาเพื่ออะไรหรืองานอันไหนที่คุณทำแล้วมันถูกโฉลกนะคะก่อนหน้านี้ลองผิดลองถูกนะคะมันทำให้คุณอาจจะเสียเวลาหรือว่ามีประสบการณ์บทเรียนขึ้นนะคะแล้วในเรื่องของการงานต่อนะคะ อยู่ที่เดิมก็น่าชื่นอกตรมมากมีความคิดคิดอยู่กับตัวเองเงียบๆว่าจะย้ายดีไหมจะโรเตทภายในดีไหมนะคะลักษณะของการโยกย้ายคือย้ายออกไปทำของตัวเองเลยไปทำอะไรที่มันเป็นกิจการเป็นความฝันของคุณอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยทำแล้วมันแล้วมันล้มเหลวแล้วคุณอยากจะขอโอกาสในการแก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะขอโอกาสปรับปรุงแก้ไขพิจารณาใหม่หรือแผนการใหม่หมดเลยนะคะต้องการในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวแต่ด้วยมรสุมอะไรหลายๆอย่างมันยังคุกรุ่นอยู่วุ่นวายอยู่มันก็เลยทำให้คุณนะคะเลือกที่จะวางแผนชะลาขอโทษค่ะชะลอตัวก่อนแล้วก็วางแผนทางการงานนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังมันจะไปได้สวยมากแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้ว่าเรานั่งอยู่เฉยๆเราได้เราได้มา คุณจะต้องลงมือ คุณจะต้องแข็งแกร่ง คุณจะต้องหนักแน่น คุณจะต้องมีความเป็นผู้นำหรือมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำอย่างสูงสุด ผลลัพธ์มันก็จะตอบแทนอย่างสูงสุดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น ตั้งมั่นในอุดมการณ์ของตัวเอง จุดยืนของตัวเองนะคะ อย่าวอกแวก อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวไม่ได้ทำสักอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนใครอยู่ในจุดที่คุณทำงานประจำทำมานานมากๆ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงงานเลย ไม่ชอบการย้ายบริษัท ย้ายองค์กรเลย แต่มันก็มีปัญหาอยู่นะคะ อาจจะมีปัญหากับเจ้านายนะคะ เป็นไพ่ The Empress เป็นไพ่สองเหรียญ คือเป็นลักษณะของการเข้าหาเจ้านาย อ่าแล้วมันมีประเด็นอะไรที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนทางความคิดมากๆขึ้นมาทำให้คุณเกิดความรู้สึกอึดอัด ก็เลยอยากจะปลดล็อกแหละ หรือสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร คือคนเข้าใจในสิ่งที่คุณทำ บทบาทที่คุณอยู่นะคะ สองถ้วยคือการ support สนับสนุนจากเจ้านายบ้าง ถามเราบ้างว่าเราเหนื่อยไหมอ่า ต้องการแบบนี้นะคะ ต้องการความเข้าอกเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจนะคะ แต่ผลลัพธ์ออกมาดีนะคะ ในเรื่องการงานถามว่าย้ายไหม เอาว่าเป็นลักษณะของการโยกย้ายภายใน ไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะเนาะแต่ยังไม่ได้ย้ายออกนอกองค์กรยกเว้นว่าคุณจะไปทำงานประจำอ่าเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง ส่วนคุณพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะ ปรับตัวเก่งมากชาวราศีธนูนะ นะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่ยืนหยัดกับความการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเอง คุณเป็นคนที่มีฝัน มีความทะเยอทะยาน มีแบบแผนของตัวเองค่อนข้างชัดเจนมากๆ ต่อให้ใครบอกว่าคนราศีธนูทำไม่ได้หรอก แต่คุณเป็นคนที่คิดบวกมากพอ มีพลังในใจมากพอ ที่จะผลักดันตัวเองให้ไปได้ไกลกว่านั้นนะคะ คุณจะลบล้างทุกๆคำดูถูก หักล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นพลังงานด้านลบออกนะคะ ต่อจากนี้จะมีแต่คนซูฮกคุณ ยอมรับในความสามารถ แล้วคุณอาจจะเป็นยืนหนึ่งในจุดที่คุณทำนะคะ ผลงานของคุณมันอาจจะโดดเด่นมากๆนะคะ ก็มีคนจับตามองดูผลงานของคุณนะคะ เดี๋ยวจะมีบริวารนะคะ เข้ามา support หรือมีคนเก่งเข้ามา support คุณนะคะ King of Swords คือเป็นคนทำงานเก่งมากๆนะคะ เอามาช่วยในเรื่องของการบริหาร ในเรื่องของการเป็นมือขวานะคะ เป็นแขนเป็นขาให้อ่าเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ แล้ว ผลงานเกิดนะคะ การเงินก็จะตามมาด้วย มันเด่น มันเด่นไปเรื่อยๆของมันนะคะ แต่ว่าคุณอย่าใจร้อนและอย่าสับสน อย่าใช้อารมณ์ในการนำทางการทำงาน ให้ใช้เหตุและผลมองทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะ ขอดูต่อนะคะ การงานของคนราศีธนูเป็นยังไงอีก ใครที่ทำด้านออนไลน์นะ The World เนี่ย ทีแรกคุณอาจจะ drop ไปพักนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมา follow คนเยอะขึ้น ความมีชื่อเสียงนะคะ ดวงดารานักแสดงอะไรพวกนี้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายอะนะคะ ก็ก็เด่นนะ แต่คุณต้องปรับปรุงนะคะ ให้ทันสมัยมากขึ้น อย่าอยู่กับอย่ายึดติดกับแบบแผนเดิมๆนะคะ ต้องปรับแล้วการงานของคุณจะก้าวกระโดดมากๆนะคะ คุณเผชิญกับวิบากกรรมอะไรบางอย่าง มาเป็นอุปสรรคเป็นเปรียบเสมือนมารที่มาขวางทางคุณนะคะ มันทำให้คุณเสียสมาธิสูญเสียการทรงตัว แต่ด้วยความเป็น strength คือความแข็งแกร่งภายในใจคุณก็ยังดึงสติตัวเองกลับมาได้ แล้วมาเริ่มต้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ สู่ความทันสมัยนะคะ ความมีชื่อเสียงมันก็จะเกิดขึ้น เงินทองก็จะไหลมาเทมา อันนี้พูดให้เห็นตาม step เลยเนาะนะคะ เพราะนั้นทำให้ดีที่สุดนะคะ ชาวธนูขานะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจะมีคนให้คำแนะนำปรึกษา คนที่ให้กำลังใจคุณนะคะ เป็นคนคิดบวกมาก คนนี้เป็นคนทำงานเก่งนะคะ จะเข้ามามีบทบาทเบื้องหลังในชีวิตของคนราศีธนูค่ะ ส่วนในแง่ของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นโรคเครียดหน่อยกังวล ขี้เบื่อด้วย สามดาบเนี่ยเจ็บป่วยออดออดแอดแอดไม่ค่อยดี สามวันดีสี่วันร้าย หรือว่าเป็นลักษณะของอ่าการเจอของมีคมนะคะ ความซุ่มซ่ามอ่าอันน่าจะเป็นแบบ แบบนี้มากกว่า แต่ถามว่ามีอะไรที่รุนแรงไหมผ่านเดือนพฤษภาคมได้ร่างกายคุณก็แข็งแรงแล้วค่ะ คุณผ่านพ้นทุกๆมรสุมทุกๆอุปสรรคอะไรที่มันมาทำร้ายจิตใจคุณ ไปหมดแล้ว พอคุณไม่เครียดร่างกายคุณก็แข็งแรงค่ะนะคะ มีแต่กำลังที่จะหาเงินมีแรงขับเคลื่อนตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ทุกอย่างจะได้ดั่งใจ แต่ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับผิวหนังอ่าเช่นเป็นสิวง่าย เป็นผดผื่นง่าย มันอาจจะเป็นขึ้นมาตามสภาพอากาศหรือความเครียดอะไรต่างๆ อันนี้พึงระมัดระวังดูแลตัวเองด้วยนะคะ เนาะส่วนการเรียนบ้างเพิ่มเติมให้นะคะ หลายๆท่าน request มานะคะ ขอการเรียนบ้างเนาะโอ้ยอยากจะเรียนอะไรตามใจตัวเอง แต่บางครั้งมันก็ติดขัดนะคะ เกิดความลังเลความสับสน นะคะ ทางออกของการเรียนของคุณจงเลือกในสิ่งที่คุณถนัด จงเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกดีนะคะ เพราะตรงนั้นมันจะทำให้ อ่าคุณค้นพบค้นหาตัวเองเจอนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยเป็นคนชอบครูพักลักจำไม่ชอบการเรียนในห้องเรียนเลยน่าเบื่อน่าเบื่อที่สุดเลยของคนราศีธนู เลือกที่จะเรียนในห้องเรียนอ่าขอโทษอะนอกห้องเรียนครูพักลักจำเรียนผิดเรียนถูกประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุดของคนราศีธนูณเวลานี้นะคะ การเรียนถามว่าผ่านได้ไหมทีแรกก็แก้ไปแก้มาแต่สุดท้ายก็ผ่าน นะคะ ทุกอย่างออกมาดีคุ้มค่ากับความตั้งใจ หรือใครอยากจะเรียนโหราศาสตร์ ด้านภาษาภาษาศาสตร์ ด้านเฉพาะทางพิพากษาทนายความหรือว่าแพทย์เฉพาะทางอะไรต่างๆ อาจจะลังเลมานานได้เวลาแล้วนะคะ คุณจะทำจริงจังมากขึ้น คุณจะลงมือกับสิ่งนั้น และมันอาจจะเป็นการปูทางเข้าสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงด้วย ไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณได้เลย เพราะจบท้ายด้วยไพ่เก้าเหรียญคือการประสบความสำเร็จที่อย่างสง่างามมากๆนะคะ ส่วนในส่วนของความรักบ้างราศีธนูค่ะดวงความรักของคนราศีธนูสามดาบกับสองเหรียญขึ้นมาชัดเจนมากมายรักสามเศร้ารักที่เป็นตัวเลือก ลึกๆนะยังไม่เริ่มก็อกหักแล้วอะสำหรับคนที่คุยคุยกันหรือคนโสด แค่ยังไม่เริ่มก็รู้สึกอกหัก รู้สึกเฟลรู้สึกแย่ คุณอาจจะเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองระดับหนึ่ง The Empress คือจุดที่คุณอยู่มันโอเคมากๆนะคะ ตัวตนของคุณมันโอเคหมด เพียงแต่พอเกิดการเลือกเกิดการเปรียบเทียบ มันทำให้คุณรู้สึกอยากจะถอยออกจากใครสักคนหนึ่งที่คุณคุยแล้วคุณเกิดเคยเกิดความรู้สึกดีกับเขามากๆ แต่เมื่อมีการแลกเปลี่ยนทัศนคตินะคะสองเหรียญเกิดขึ้นเนี่ยอพอแลกเปลี่ยนไปแล้วคุณรู้สึกว่า มันเป็นการทำร้ายจิตใจคุณกับการเปรียบเทียบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ภาพลักษณ์ลักษณะหรือตัวเลือกมันมากไป คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองมากพอที่คุณจะยืนอยู่อย่างโดดเด่น โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาเลือก แต่คุณจะเป็นฝ่ายที่เลือกเอง เพราะนั้นคุณ save ความรู้สึกของตัวเองด้วยการไม่เป็นตัวเลือกของใคร ขออยู่ในจุดของตัวเองอย่างเงียบๆ แล้วก็โฟกัส concentrate กับการ ทำมาหากินกับการทำธุรกิจกับการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง เหงาหน่อย แต่มีความสุขที่ไม่มีใครมาบั่นทอนกำลังใจ คุณเหนื่อยนะคะ สิ่งที่คุณต้องการคุณไม่ได้ต้องการความ perfect อะไรของชีวิต เพราะสัมผัสได้ว่าคุณต้องการคนที่อยู่เคียงข้าง คนที่เป็นคู่ชีวิต คุณเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ คนเดียวมามากพอแล้ว สิ่งที่คุณต้องการคือการสวมกอดให้กำลังใจ ความรักที่อบอุ่น ความรักที่เข้าใจ คนที่ไว้ใจซื่อสัตย์กับคุณได้ นี่คือสิ่งที่คุณพึงปรารถนา อ่าอย่าเพิ่งโหยหามากจนเกินไป นึกในใจได้แต่อย่าโหยหา ยิ่งโหยหามันยิ่งหายไปจากเรา อยู่นิ่งๆเงียบๆค่ะ คนเรานะคะศีลเสมอกันมันย่อมมีจุดเชื่อมโยงดึงมา คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็น The World ของคุณจริงๆ เป็นโลกใบใหม่ของคุณจริงๆ คุณเผชิญกับความสาหัสกับความรักมาเยอะนะคะ คนโสด อาจจะอกหักมาหมาดๆอาจจะมีคนเก่าๆตามคุกคามรังควานราวีคุณอยู่ตลอด มันทำให้คุณเกิดความรู้สึกรำคาญรู้สึกเหนื่อยนะคะ ถ้าคุณจบวิบากกรรมมรสุมทางความรักตรงนี้ได้ ใครสักคนหนึ่งจะมาปรากฏอยู่ในชีวิตของคุณ เขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน เป็นเพื่อน เคยให้คำแนะนำปรึกษา เคยวนเวียนเข้ามาอยู่ในชีวิต แต่ก็ไม่มีแสดงท่าทีอะไรที่ชัดเจนออกมาเลย เพราะว่าความเป็นเหรียญคือคิดเยอะพิจารณาเยอะช่างเลือก จะพูดก็ไม่พูดอ้ำอ้างอึ้งเหมือนให้เราเดาความรู้สึกเองอยู่ตลอดเวลา บางทีคุณเหนื่อยค่ะ คุณต้องการความชัดเจน ชอบก็พูดมา ไม่ชอบก็ไป ถ้านั้นไม่ต้องมีช้อยอะไรเยอะของคนโสดราศีธนูนะคะ คุณจะตีกรอบตัวเองมากขึ้นเนาะ ทีแรกคุณอาจจะอาจจะเป็นคนที่บูชากับความรักอะไรก็ได้ แต่พอถึงจุดหนึ่ง Queen of Pentacles กับ Queen of Swords นะคะ คือสองจุดนี้จะเป็นตัวที่บ่งชี้ว่าต่อไปคุณจะเป็นคนที่บงการชีวิตของตัวเอง คุณจะเลือกกับความรัก คุณจะเลือกแฟนอ่าเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะนั้นมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ค่ะสองถ้วย แต่ขอให้คุณทำความเข้าใจตัวเองก่อน ว่าคุณต้องการความรักเพื่ออะไร คนแบบไหนคือคนที่ใช่ของคุณจริงๆนะคะ มันจะเป็นแรงดึงดูดเข้ามานะคะ ในมิถุนายนเนี่ย สิ่งที่คุณควรจะทำอันดับแรก การสร้างเนื้อสร้างตัวในเรื่องของการงาน healing บาดแผลตัวเองก่อนให้มันหายดีแล้ว เราโอเคแล้วหัวใจเราแข็งแรงแล้ว เราค่อยเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามานะคะ ขอดูเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนโสด จะมีใครปรากฏปรากฏขึ้นมาไหมจริงๆสองถ้วยเนี่ยมาแล้วนะ The Empress หมายถึงการแต่งงานแต่ว่า หลายๆอย่างมันยังไม่ชัดเจนนะคะ มันยังไม่ชัดเจน หนึ่งถ้วยมีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดสรรให้เลย มอบให้ นะคะ ในวันที่คุณอยู่กับตัวเองเป็นแล้ว ไม่ต้องวิ่งไล่ล่าหาความรัก เลือกที่จะรังสรรค์คุณค่าของตัวเองขึ้นมา รางวัลของคุณคือเนื้อคู่ คู่แบบไหน คู่ที่มีฐานะที่มั่นคง หนักแน่นทางความรู้สึก เป็นคนที่ซื่อสัตย์มากนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินมังกรกันพฤษภมาเพื่อในเรื่องในเรื่องของการแต่งงานสร้างชีวิตด้วยกัน แต่เขาอาจจะดูคุณนานหน่อยนะคะ เขาเป็นเขาเป็นคนพิถีพิถันเลือกเยอะนะคะ กลัวในเรื่องของการผิดหวังก็เลยต้องใช้เวลาในการดูดูแลจิตใจกันและกันนะคะ Queen of Swords ก็คือความสัมพันธ์มันมีอุปสรรคอยู่ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารที่ตรงไปเกินอ่าตรงเกินไปเนาะนะคะ พูดสลับกันเอ่อ Queen of Swords เนี่ยให้ระมัดระวังนะคะ มันก็เป็นล็อกที่ยังมีอุปสรรคอยู่ แต่คนโสดมีเข้ามานะคะ คุณจะเจอคนที่จริงจังมาก จีบแบบไฟลุกมาก แต่ไม่ใช่ในเวลานี้มันอาจจะเลยเดือนมิถุนายนไปก่อน มิถุนายนมันเป็นช่วงของการสังเกตท่าทีสังเกตการกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นคนที่ไม่ชัดเจนล่ะ คุยจีบมาให้ความหวังอยู่ตลอดเลย เป็นไงเนี่ยพอให้ความหวังปุ๊บทำตัวเย็นชาเล่นตัวซะงั้นอะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เริ่มรู้สึกเอือมละไม่เอาละเบื่อเหนื่อย อยากจะอยู่ในโลกของตัวเอง The World นะคะ พอเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน แต่เราจะไม่เป็นตัวเลือกของใคร จะไม่วิ่งไล่ตามความรักกับใครนะคะอ่ะจากไพ่ขึ้นมาไพ่หนึ่งเหรียญถามว่าพวกคุณจะได้คบกันไหม สุดท้ายก็ได้คบค่ะ คุณจะเอาเขาอยู่หมัดแหละนะคะ คุณจะได้กุมหัวใจของเขาแน่นอน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือว่าเรียนรู้ที่จะวางตัวใหม่ คุณถึงจะสมหวังกับความรักนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ขอดูลักษณะของคนที่เข้ามาค่ะ ขอเพิ่มเติมให้บุคลิกนะคะ เจอกันทางโซเชียลออนไลน์คนต่างชาติก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยก็ได้เช่นเดียวกัน ฐานะการเงินดีนะคะ เป๊ะมากเลยคนนี้ สง่างามค่ะนะคะ แต่ขาดการเติมเต็ม ขาดคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่กว่าจะได้พบเจอกันอ่ะ คุณต้องข้ามแม่น้ำแห่งแห่งน้ำตาตรงนี้ก่อน ความเศร้าโศก ความเสียอกเสียใจก่อน คุณถึงจะได้เจอเขานะคะ เพราะนั้นรีบรักษาหัวใจของตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยน ทุกสิ่งอย่างในชีวิต เดี๋ยวเขาจะมาปรากฏของเขาเองค่ะ มันเป็นความรักที่คู่ควรนะคะเนาะ ก่อนอื่นเลยรักษาใจ แล้วก็รักตัวเองบ้างนะคะ เทิดทูนคนอื่นมามากพอแล้วได้เวลาที่เราจะให้พื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองบ้างนะคะ ส่วนในความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่คนราศีธนูค่ะ คนที่มีคู่เหมือนมีก็เหมือนไม่มี จริงๆก็มองว่าคุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง รู้สึกเห็นคุณค่าขึ้นมาเปี่ยมล้นมากๆ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ คุณอยากหลุดพ้นจากการถูกคุกคามจากแฟนเก่า คู่รักเก่า คนคุยหรือว่าคู่สามีภรรยา ที่คุณขอจบแต่มันไม่ยอมจบอะไรประมาณนี้นะ หลายๆอย่างมันจะจบก็ไม่จบนะคะ คุณเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งนี้มากๆนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกคือคุณนิ่งๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปผูกจิตกับสิ่งนั้น สิ่งใดที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ พยายามไปมันก็เท่านั้นนะคะ อ้อมมองว่าอาจจะมีสองตัวเลือกเข้ามาในชีวิต คนเก่าคุณอาจจะไม่พึงประสงค์ที่จะคบต่อแล้ว แต่คนใหม่ที่เข้ามาคุณรู้สึกดีกับเขามากๆ คุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่คุณทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้า คือมีคนคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ไม่ยอมจบไม่ยอมยุติกันไป ช่วงนี้นะคะต้องอดทนเข้มแข็งเนาะในในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นการเคลียร์ค่ะ มันจะเข้าสู่โหมดของความสงบ แต่ต่อไปคุณจะมีความแข็งแกร่ง คุณจะมีความหนักแน่น คุณจะมีสติเยอะมากขึ้นนะคะเนาะจะไม่บูชาความรักและ เพราะโดนหลอกหลอกเอาเงิน เห็นคุณเป็นคนใจดีนะคะไพ่ Princess of Swords คือจบค่ะ ยุติหลังจากที่ยืดเยื้อเรื้อรังกันมานานมากๆ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic เหลือเกินนะคะทำให้คุณนอนไม่หลับผวาอยู่ตลอดเวลา สิ่งนั้นค่อยๆเรือนรางหายไปนะคะ สายรุ้งแห่งความหวังเกิดขึ้นอีกครั้งดังนั้นขอให้คุณปรับเปลี่ยน mindset ของตัวเอง ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเนาะจากสายรุ้งเป็นดวงอาทิตย์แล้วค่ะ The Sun ทุกอย่างเลอค่ามากนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะยุติกันไป ปัญหาพวกนี้พอเข้าสู่กลางมิถุนายนมันเปรียบเสมือนวันฟ้าเปิดของคุณนะคะ คุณก็จะมีความสดใส ความร่าเริง มีความสุขกับตัวเองนะคะเนาะแล้วอาจจะก็จะอาจจะได้คบคุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าใช่คลิกกับคุณที่สุดนะคะ ใครที่มีแผลใจกับคนเก่าๆลบลบเลือนไปซะเนาะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นของคนราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อสอบถามจองคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะ มีคอนแทคอยู่ด้านล่างนะคะ ของเราจะเป็นการดูดวงออนไลน์เท่านั้นค่ะ ไม่มีการนัดเจอตัวนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ